โอเคครับ okay, ทุกคนก็กรับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกนักนเป็นอะไรเนี่ยวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมไมค์คร f t ในไมค์คร f t เอาชิลลในพาร์ทที่3 1หรือ3 2หรือ30หรือเท่าไรไม่รู้ช่างมันเอ้ยแม่แรามึงอยู่น,นี่แหละวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการสร้างพึ่งกันนะครับผมซึ่งเป็นคลิปที่เอาง่ายคือสอนสร้างพึ่งด้วยซึ่งถามว่าพีเวฟครับเนี่ยมึงจะเริ่มสร้างหมู่บ้านตอนไหนเนี่ยคือตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการเขาเรียกว่า เคลียร์พื้นที่ดีกว,ว่าใช่ตรงนี้แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นป่าใช่ไหมเราได้เคลียร์พื้นที่ออกไปเหลือแค่นี้เออซึ่งวันนี้เราเลยจะมาทําไอ้นี่เพิ่มเวเขาเรียกว่าอะไรนะทำพึ่งใช่เพราะว่าเราอยากได้บล็อกพึ่งมาด้วยซึ่งบีเวทได้ฟาร์มมานี้หน่อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราก็เลยจะมาทําฟาร์มพึ่งกันมเข้าใจไหมปอนเข้าใจเข้าใจ,าใจมึงม่าตอบกูอัดมึไงไอ้ฟันเฮียเลยได,ได้ปอนแล้ทําามาทำให้เงียบไอ้สัสมา มึงเป็นอยู่ไหนเนี่ยคือตอนนี้อะไรครับทุกคนเรากําลังให้แมงดาเขาไปทําการฟาร์มบล็อกให้กับเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราขี้เกียจไปทําเองเนะเราก็เลยต้องใช้คนอื่นใช่คือมันเป็นสิ่งที่กูโคตรขี้เกียจเลยไปอ,อันนี้โยนทิ้งหน่อยใครที่หาเซิร์ฟไปครับเล่นอยู่ก็ไปหาดาวโหลดเอาเองนะใต้ลิงก์กูขี้เกียจพูดแล้วพูดทุกรัทพูดอยู่ได้พูดจนกูลำคาญตัวกูเองแล้วยเอ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย ผมเป็นปลามืออยู่เ,ยยเนี่ยเอามือไปขุดยุใสเนี่ยใต้น้าอ๋อใต้น้ำเอามึงขุดได้เร็วรอป่ขุดใต้น้ําก็ช้าดิซึ่งมาเดี๋ยวเราจะมาทําการซื้ออุค์กรณ์ในการทําเนาะก็จะมีขา้าวๆวประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งเราจะมาทําการสร้างรังพึ่งกันซึ่งพี่เวก,ก็จะไปสร้างให้แบบว่าเป็นพึ่งที่บินได้อยู่สูงแล้วกันเนาะเอาสูงขนาดไหนวะเอาเอาสูงประมาณประมาณนี้ก็พอแล้วมั้งเออไม่ต้องสูงเยอะก็ได้อ่า เรียบร้อยอ่ะผมจะเอาเป็นบล็อกตัวนี้แล้วกันเราต้องมาเดี๋ยวจะมาสร้างพึ่งกันเนาะทุกคนผมต้องการให้บ้านเรามันดูมีอะไรลอยอยู่บนฟ้าเนี่ยเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ตรงพื้นหมดอะใช่คือมันดูแบบว่ามันกระจกงอกง่อยมากเลยอันดับแรกในการทํเราเราจะต้องมาทําตรงนี้ให้เป็นสี่บล็อกขึ้นมาก่อนเนาะแล้วเราก็จะวางหนึ่งบล็อกตรงนี้แล้วก็เราก็จะวางหนึ่งมันจะใกล้ไปไหมแล้วก็ต้องเป็นอ่าอ่าอ่ะประมาณนี้เอ่อประมาณนี้ได้ปะ ห้าบล็อกตรงกลางพึ่งกูมันจะดูอ้วนแบบว่าะเดี๋ยวนะเฮ้ยแมงดามึงจะต้องมาช่วยกูสร้างไอตัวลูกปั้นนี้นะเว้ยเฮ้ยเฮ้เอเอ,เอมึงไม่ต้องเฮ้ยเฮยหรอกดี๋กูมีหน้าที่เดี๋ยวมึงต้องสร้างตัวหนึ่งอ่ะคือกูสร้างตัวหนึ่งมึงสร้างตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนี่ทุกคนเราจะมาสร้างพึ่งซื้อตรงนี้พี่จะใส่แค่สี่บล็อกนะอ่าอ่ะอ่ะ,อะ,อะมันจะเป็นพึ่งมั้งไอ้ยามจะเป็นพึ่งมั้เนี่ย พึ่งเหรอเราจะต้องใช้บล็อกอ่มนี่มันห่างกันไปไหมทุกคนตรงกลางเนี่ยทุกคนว่ามันห่างกันไปไหมมันไอ้วรามันไม่ใช่พึ้งเหรอมันคือตัวเหี้ยอะไร,ไรสักอย่าง <c oughs> เดี๋ยวเอ้ยฟังดาเดี๋ยวค่อยฟาร์มมึงมาช่วยกูสร้างพึ่งก่อนเดี๋ยวเข้าไว้อันรอการกำลังเสริมในการสร้างพึ่ง ซึ่งเราจะเอาพึ่งอ่ะมาเลี้ยงข้างบนเว้ยคือเวอยากจะเลี้ยงพึ่งแบบว่าให้มันอยู่ข้างบนช่วยประมาณนั้นเดี๋ยนะผมว่าเราต้องกะระยะการสร้างพึ่งให้ดีซึ่งเราจะใช้แค่3บล็อกเหรอสามบล็อกมันน้อยไปไวะสามบล็อกผมว่ามันมันก็น้อยไปนะประมาณนี้ได้ปะประมาณนี้แล้วก็ใส่เป็นอันเนี้ยนี่อย่างนั้นมันก็เป็นแบบตาของพึ่งอ่างเงี้ยได้นนเนาะแล้วก็เราก็จะใส่เจ้าบล็อกอ่าดำไปหนึ่งบล็อก นี่ประมาณนี้แล้วก็เราก็จะต่อนไปครับนี่แหละพึ่งเราก็จะประมาณนี้แหละมันจะเป็นพึ่งให้กูเนี่ยโอเคนี่มันคือหน้าตาของพึ่งก็คือเราจะใช้บล็อกตรงนี้เป็นกี่บล็อกเนี่ยสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดบล็อกแล้วก็มีบล็อกอันนี้ขึ้นมา3ก็ดูเองแล้วกันเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เราก็จะมีบล็อกต่อมาในข่าก,กสัก,สกแค่นี้แหละเนาะแค่บล็อกเดียวมึงเลิกบินก่อนได้ไหม เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีโครงสร้างให้ไอ้เอาบล็อกไปบล็อกไปอ่านี่แหละทุกคนเราไม่มีหลักการในการวางใดๆทั้งสิ้นโอเคพึ่งพึ่งเราจะสร้างตัวยาวไหมเราจะสร้างมาประมาณประมาณตรงนี้ไหมตรงไปไหนแล้วเนี่ยมึงไปสายนี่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 วางบล็อกวางบล็อกวางบล็อกนี่นี่นี่เราจะเอาบล็อกพึ่งมันจะดูตัวยาวเวะทุกคนพึ่ง เพิ่งตัวมันยาวว่ะปอนยาวเลยเออมันมันตัวยาวเนี่ยเอยอะไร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 เฮ้ยบล็อกกูมีจำกัดด้วยใช้เปลือกด้วยมึงต้องเก็บทุกบล็อกเลยนะบล็อกอันนี้นี่กูแบบฟาร์มมาแทบตายเลยนะเว้ยเฮ้ยมึงวางยังโอ้ปโหเดี่ยวของมึงเนี่ยมึงเออยังเนี่ยมึงเออยังกูถทำไงโอเคตะกวนข้าวอ๋อไม่ได้กินข้าวเออเดี๋ยวเตรียมมึงโหลดแล้วก็จะใส่ อันนี้ก็คือลายของพึ่งนะทุกคนเ,คเดี๋ยวสิมึงใส่เฮ็ดมันเต็มก่อนได้ไหมนเนี่ยปิดหูก่อนอเ,เออปิดหูก่อนปิดหูเออน,น,นะนะโอ้หูน่องกูฉลาดแล้วสุแล้วก็จะใส่บล็อกอันนี้เข้าไปด้วยอืมเพิ่มเติมคือตอนเนี้ยผมยังไม่อยากจะสร้างหมู่บ้านเท่าไหร่นะทุกคนพอดีว่าผมยังคิดแบบแปลนหมู่บ้านไม่ออกเลย <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะสร้างหมู่บ้านเป็นจะไไอ้บล็อกอันนี้ฟาร์มเยอะมากอน อไอ้บอกน้ำตาลอะชุดหนึ่งกับอีกสี่อันเอาแล้วข้างบนหัวี่มึงไม่ปิดให้กูเนี่ยเอาลืมลืมเออข้าวบนหัวด้วยนี่ทุกคนผมบอกเลยว่าพึ่งตัวนี้มันจะกลายเป็นพึ่งที่บินอยู่บนฟ้าซึ่งผมจะสร้างพึ่งประมาณนักสามตัวดีป่ะตัวเดียวพอเอยฮ้ยไม่เอาดิเราต้องสร้างเยอะพึ่งอะอันนี้เราก็ต่อตูดขึ้นมาประมาณสักสองบล็อกนะทุกคนมันก็จะกลายเป็นพึ่งอย่างสมบูรณ์แบบใช่ไหมมันดูเป็นเหมือนพึ่งที่คอยาวนะเอแต่ว่าเราต่อขึ้นมาสามบล็อกเลยไหม สามบล็อกน่าจะโอเคกว่าเอ่อเหมือนพึ่งยักษ์เฮ้ยต่อต่อนี่แหละเราได้โครงสร้างมันพึ่งแล้วเนี่ยเราจะเลี้ยงพึ่งในนี้ทุกคนซึ่งผมต้องการที่จะสร้างไอ้เจ้าพึ่งตัวนี้ประมาณสักสามตัวไอวว้สองตัวสองตัวสองตัวผมไม่แน่ใจว่าเราจะใช้อุปกรณ์เยอะขนาดไหนนะแต่ว่าผมจะพยายามสร้างให้มันได้ประมาณสักสามตัวแล้วกันเนาะแต่ว่าตอนนี้บล็อกเรามันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดอ่ะมือวางแล้วกันอะ โอ้โหโคตรสวยเลยคนอะไรมัสร้างมันเก่งเลยเดี๋ยวนะต่อไปหลังจากที่เราได้พึ่งแล้วนะครับเราก็จะมาสร้างปีกของเจ้าพึ่งกันนะทุกคนซึ่งเออมึงทำอะไรเฮ้ยอะไรอะไรอะไร้พึ่งไม่มีเขาโอ้โหเพื่ออะไรเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปีกพึ่งควรเป็นไงวะปอนปีกพึ่งปีกพึ่งประมาณประมาณไหนวะปีกพึ่งประมาณนี้ไหม เฮ้ยมึงเก็บบล็อกที่มันหล่นไปเลยเก็บเก็บบล็อกที่มันหล่นไปข้างล่างเลยดิอ่อปีกพึ่งเหรอทุกคนปีกพึ่งประมาณนี้ได้ไหมปีกพึ่งเดี๋ยวแล้วผมว่าเราต้องใส่ปีกพึ่งเข้าไปด้วยอ่าปีกพึ่งประมาณโอเคปะมึงวะถ้าปีกพึ่งประมาณนี้โอเคไหมตรงนี้ก็สามบล็อกนะทุกคนเราจะมาทำการหนึ่งสองสามแล้วก็สามแล้วก็หนึ่งแล้วก็สาม แล้วก็1 2 3แล้วก็1แล้วก็3โอเคกูทำถูกแล้วถูกถูกถูกโอเคจะจะลองเวิร์กเชิญเวิร์กทำไมวะเหมือนกล้วยเสียบหัวเดี like ๋ยวยังไม่เสร็จมึงใจเย็นดิอ้โหอันนี้ต้องไหนว่าสามแล้วก็สองสองสามสามบล็อกสามแล้วก็สองแล้วก็สองโอเค เรียบร้อยฮะแล้วก็จะมาบินมาเก็บเอาบล็อกที่เหลือที่อยู่ข้างล่างโอเคเดี๋ยวปีกเนี่ยผมจะไม่ใส่อย่างนี้แน่นอนนะปีกผมจะใส่เป็นอ่าเขาเรียกว่าบล็อกขนแกะคือไม่ใช่บล็อกขนแกะหรือเขาเรียกว่าอะไรพรมเออใช่เราจะใช้ขนแกะของเรานะฮะในการมาทําพรมสีขาวโอเคห้าสิบสี่อันก็น่าจะพอแหละเพราะขนไม่ใช่เพราะว่าเส้นใยของเรามีน้อยเฮ้ยดูเดี๋ยวพี่สร้างให้ดูน้องนี่แหละพี่บอกเลยว่าพี่เชี่ยวชาญเรื่องการสร้างพึ่งมาเนิ่นนาะน อ่ะแถวปักทอดด็อตก่อนทุกคนครู้สึกมันมืดมากแล้วก็จะมาใสเ่เชือกไปแบบนี้นีเ่เราก็จะใส่เชือกไว้ตามเดี๋ยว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 มันเหมือนจะมีอ๋อมันมีบล็อกเกินกูก็ว่าทำไมมึงม,มีขึ้นมาออกไปไโอเคบล็อกเกินเราจะไม่เอานะทุกคนเราจะเอาแค่แค่นี้แหละนี่ฝั่งนี้เราก็จะวางเหมือนกันฮะใส่เอเจ้าใหญ่ ถามว่าพี่เวฟบกรับทำไมพี่ต้องใส่ย,ยมีมุมด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่บล็อกมกันก็ล่วงละสิไอ้บังดาเป็นไรครับผมหน้าที่มันแล้วทุบบล็อกเสียงเหลือข้างล่างออกไอ้บล็อกบล็อกที่เราทำอ่ะเออทุบบล็อกทุบบล็อกเออนั่นแหละมึงต้องบินมึงอย่าทุบโดนไอ้นี่นะใหญ่น่ะล่วงหมดเลยนะนี่เพิ่งเรามีปีกแล้วทุกคนโอ้ก็เต้ ไอ้ยาพ่งกูมีปีกด้วยเออนี่แหละได้อยู่โอ้โถเฮ้ยขุดเร็วๆหน่อยนะอยากจะเห็นสภาพพึ่งว่ะเฮ้ยแต่ว่าปีกพึ่งมันอยู่ใกล้ไปว่ะกูอยากรู้มันอยู่ใกล้หัวไปมัะต้องถอยหลังไปมมอีกป่ะวะเฮ้ยนี่แหละนี่แหละสวยแล้วนี่เออเนี่ยมันเป็นพึ่งแล้วเนเวี่ยเออโคตรเท่เลยทุกคนเฮ้กูว่าตัวเดียวก็เปลืองงบแล้วนะเฮ้กูว่าพึ่งตัวเดียวก็เปลืองงบแล้วนะพึ่งมันมีขาป่ะ ึงมีมีแข็งแรงบ้งเออขาขาึงพึ่งเป็นเป็นแมลงมันมีกี่ขาวะหกแมลงวะมีหกขาหกขาถูกปะไรไม่อันนี้อันนี้ถูกปะแมงแมงถูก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 หกขาใช่ไหมเม้งเมงแมงมุมก็มีแปดขาไงอ๋อไอ้มึงไอ้ห้ถูกนะมึงโดนเด็กด่าทำไมเอ้ยมึงโง่จังวะเดี๋ยวด้ะต้องถูบก่อนพึ่งน่าจะมีถกขาปะแค่ตอบผิดถึงกับได้เลย นี่เรียบร้อยเออเด็กดักไได้พึ่งแล้วเดี๋ยวดยวูขาดขาดเล็กในเล็กในตุดนเล็กในสีอะไรวะสีลุงสีเ,นนเหลืองก็เลยอ่าเรียบร้อยทุกคนแค่นี้เราก็จะมีพึ่งยักษ์แล้วนะฮะซึ่งเราก็จะมาทําการมึงทําเยี้ยนอะไรเนี่ยเขาเขาเขาพึ่งมันมีเขาด้วยหรอไม่มีมเดี๋ยวนะเราจะต้องมาทําประตูทางเข้ารังพึ่งข้างหลังนะทุกคน เนี้ยกเท่เลยเอ้ยเท่แล้ววะในเขาโอ้ยเงี้ยมึงบล็อกมึงก็ไม่เอาไปแช่น้ำให้กูด้วยนี่เรียบร้อยทุกคนหลังจากนั้นในข้างในถามว่าเราเจาเป็นอะไรผมเจาเป็นลังพึ่งนะซึ่งอันดับแรกเราต้องเอาอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวเราจะต้องหาเดี๋ยวนะผมมีขวานอันนี้อะไรวะนุ่มนวลเราจะต้องเอาดินแล้วก็ใส่นุ่มนวลแล้วก็เอามาใส่ข้างในให้มันเกิดกลายเป็นดินข้างในเนาะให้มันดูแบบดูสวยแล้วก็เราต้องการไอ้ไม่ใช่ตะเกียง ตะเกียงแล้วก็ดินดินกูอยู่ไหนดินดินเจ้ดินกูไปใส่ปะเดี๋ยวนะดินหนูน่าจะเก็บไว้อีกบ้านหลังนึ่งว่ะเดี๋ยวไปเอาดินดิ้ยปามไปเอาดินมาดิอยู่ในบ้านหลังใหญ่อ่ะบ้านไอ้นั่นอ่ะหลังใหญ่ที่สุดอ่ะไปเอาดินมาไหนไปเอาดินมาไหนนี้ทุกคนเราก็จะมาใส่ดินอย่างนี้ซึ่งพี่เวฟบก็จะวางบล็อกนี้ไปก่อนเลยเนาะเพื่อให้มันรามเยสเซอร์มันจะได้รามได้ทั่วถึงเดี๋ยวนะวางไป ไอ้อ่ะมเอาดินให้กูอยู่บ้านน่ะเอาเยอะเอาอยอะใจเย็นเดี๋ยวเราจะใส่เออ่ตะเกียงนะฮะโอเคไอ้แค่นี้ผมว่าก็เวิร์กเลยนะเออตะเกียงมันต้องอะไรมากแล้วว่าตรงนี้ก็ส่องดูได้อะไรนะปอนเยอะขนาดไหนเอาเอาแค่กองเดียวก็พอแล้วเอามาใส่นิดเดียวอ่ะไม่ได้ใส่เยอะโอเคแล้วก็ตอนนี้เรามีลังพึ่งอยู่สองอันทุกคนเดี๋ยวนะผมต้องการเอาอันนี้ป่ะผมต้องการเอาเขาเรียกว่าอะไรนะเอออันแล้วก็อันนี้เป็นของที่ผมฟาร์มมานะฟาร์มมาจากโลกเอ็นเดอร์แมน เดี๋ยนะเราต้องคราฟแล้วก็คราฟนนี้โอเคแล้วก็ผมมีรังพึ่งอยู่สองอันนะแต่ผมจะไม่ผิดอ่าอันนี้1อันไอ้สามอันอุ้ยกูมีสาอันเลยวะเนี่ยสามอันแล้วก็เราต้องใช้เป็นไอ้เจ้านั่นด้วยทุกคนอ่อกูจะใช้เป็นอะไรวะเอาเป็นอันนี้แหละผมว่านี้อันนี้นั่งร้านสวยเอาเป็นนั่งร้านก็ได้ถูกฟาร์มพึ่งกูนี่มันสุดยอดจริงเลยเฮ้ยเดี๋ยวไปเอาดินหนึ่งไหนเนี่ย อ๋อเย้มึงใส่ไปดินะใส่ให้เต็มใสเอามึงใสไปดิมึงยังโยนให้กูทำไมหรอเอ้ยเดี๋ยวทำไมเอ้าวัดเดี๋ยวเอาออประตูบักไอ้บ้าเลยวางไปแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่อันนี้ไว้ประมาณสามอันได้ไหมสามอันแล้วเราก็จะใส่ออกได้ย๋ออดวยวเดยเอ้ยก็เทว่ะไง เฮ้ยไงปีกปีกบางปีกมันเบางปีกมันแน่แน่ต้องปีกเข้าไปอีกอ๋อปีกมันมีตรงกลางอีกด้วยวะทุกคนขี้เกียจทำอ่ะโอ้ยขี้เกียจทำอ่ะมันยุ่งยากอ่ะเดี๋ยวนะจะมันทำได้อยู่นะเฮ้ยมันออกมันออกไปมันออกไปเอาแล้วมึงไม่ปิดประตูแล้วกูนึกว่ามึงจอดโอ้โหไอ้ยัยแมวอย่าเปิดมึงอย่าเปิดนะมึงอย่าเปิดนะโอ้อะไรของมึงเนี่ยไอ้ยัยเห็นเดินตามกูนึกว่าจะเดินออกมาไอเวียน บอกม่าได้ตีโค้มันใหญ่มึงก็แปลกลา,ากเลยดิเขี้ยมึงกูบอกจังวะประเดี๋ยวันนี้มึงขอเอาเชือกก่อนมันสามารถใช้เชือกลากพึ่งได้เด้อเด้อเด้อเราจะไม่ยอมปล่อยพึ่งของเราออกไปข้างนอกแล้วมันบินไปไหวข้างล่างแล้ววะมันบินไปหาไอ้นี่แล้วเนี่ยโอ้โธเอ้ยมึงคึกปึกแทบบักหัวโตเอ้ยผมเจ้าออกโมปิวตัวเองเดูเขาปิดมึงเจ้าโอ้โธเมื่อมึงจะเดินตามหลังกูงทำไมเนี่ยนะกูขอหากัน ไม่เชือกบ้านเราไม่มีเลยทุกคนฮัลโหลเชือกบ้านกูหายไปไหนหมดอ๋อนี่ไงเจอละแล้วก็เราต้องใช้เขาเรีย <Hey. S 1> กว่าอะไรวะดอกไม้ไปดอกไม้มึงไปหาแปลงล่าเป็นตัวเฮี้ยอะไรก็ได้ที่มันแบบที่มันทะลุได้มึงมึงไปในเนเธอร์แล้วมึงก็ไปล่าตัวอะไรก็ได้สักตัวที่มันแบบมันไปแบบไปไป,ไปมันมุดสองช่องได้มึงแปลงล่าเป็นตัวอาหารนะแบบแล้วมึงแบบแล้วมึงมึงกดดูหมวกได้หมวกพังไหมบ้า มันไม่มีหลอดพังเลยใช่ไหมมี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 อ้าวแล้วมึงบอกว่าบ่อะไปทุกคนเราจะพึ่งของเรากลับเข้าบ้านม่ได้ลูกว่ะมึงต้องกลับมาเข้าบ้านก่อนมึงหยอกไปแว้นนี่ไหนขึ้นมาเดี๋ยวนี้มึงด้วยไม่ต้องไปั้งตัวเฮ้ยต้องสองตัวมึงเลยมึงเข้ามามึงเข้ามาก่อนมึงเข้ามาเออเอเข้ามาก่อนอ๋อไม่เข้าไปแล้วบอวะ เหมือนมันจะหายไปหมดทุกคนอ่นนี่แล้วก็ปลูกดอกไม้ <c oughs> นี่แหละแค่นี้พึ่งมันก็จะออกมาหาเกสรได้แล้วเราไม่ต้องมีอะไรเยอะก็ได้หเ,เดี๋ยวเดี๋ยวกูวางผิดอันกูนึกว่าเป็นไอ้นี่ <c oughs> โอเคเรียบร้อยแค่นี้เราก็สิมีพึ่งเป็นกูดังแล้วทุกคนเรียบร้อยพอที่ถ้าเกิดว่าเราต้องการแบบว่าสร้างอาณาจักรพึ่งเราค่อยมาเอากับตรงนี้ก็ได้ไปสร้างแล้วข้างล่างเราจะทํายังไงกับมันต่อแมงดามอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปหากล่องไปตรุยนรกครับเดีอ่ะพอพูดชัดๆดิพูดชัดๆดิดๆเออผมยิบไปนรกไว้ชัดๆดิเดี๋ยวกูตายไปนะกูช่องกูใครจะทําต่อเนี่ยถ้าไม่ใช่มึงอ่ะมึงพูดชัดๆดิผมจะไปนรกเออแบบมึงพูดแบบแบบรักแคสเกมเนี่ยมึงพูดเรื่อมึงพูดเรื่อมึงดูบ่อย ตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมผมกำลังจะไปนรกกันนะฮะตอนนี้เออโอ้กูภูมิใจในน้องกูมากเลยทุกคนโอ้กูภูมิใจในตัวมึงแล้วเกินเอยเหียกว่าจะพูดได้เป็นหาเลยป็นกึ่กับปากมึงอไอสัตว์เป็นแช่เลยบอกให้พูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดเหมือนคนไม่มีแรงโอเคตอนนี้เราได้อันนี้มาเป็นเทียบร้อยเร็วเดี๋ยวนะต่อไปไอตัวอามองอัดเราก็ยังไม่ได้สร้างอีกตัวเลยเนี่ยว่ะเดี๋ยวผมเสริมสร้างอามองอัดอีกสักตัวแล้วกันทุกคน เราจะสร้างไอตัวอมองอัดเพิ่มอีกสักตัวเดี๋ยวนะอมองอัดเอ้ปลอลมึงชอบสีแล้วปะสีดำอมองอัดมันมีสีดำที่ไหนหรอกมีใช่หรอเออผมเรียนผมก็เรียนแต่สีดำมันเอาแล้วมันเป็นมันจะม,มีขอบอยังไงสีดำมันจะสร้างขอบอยังไงไว่าทุกคนอมองอัดสีดำมันเปดํามิดขนาดนั้นมันสีน้ำตาลไหมน้ำตาล เอากูคุยใครเนี่ยกู้คุยใครเนี่ยไอ้เหี้ยไปทุกคนกูขอโทษเองที่เอามันมาเอ้ยเอาสีเอ้ยทำไมสีเหลืองมีสองตัววะเฮ้ยปืนผมมีผมมีอ๋อเราไม่มีเราไม่มีแกะสีน้ำตาลเออเอาสีเหลืองก็ได้เออเราขาดแกะสีน้ำตาลดีกว่าสีน้ำตาลต้องใช้เอาโกโก้โอเคนะเรียบร้อยแล้วก็เราขาดอ่าสีนี้อ่าอ่ะห้าบล็อก ปในเวลาสร้างตัวเอามองอัสตัวที่2เป็นตัวสีเหลืองแล้วกันโอ้ถามมึงนี่ไม่รู้เลือกอะไรเลยโอ้นะมาดิตีนใช้ประมาณสี่บล็อกสี่บล็อกอันนี้ต่อมาเดี๋ยวนะลืมไม่มีเหล็กเราต้องใช้เหล็กในการทุบด้วยทุกคนเฮ้ยมึงทำอะไร <c oughs> อ่ะเฮ้ยมึงพิมอะไรอ่ะพิกันไงเดี๋ยวผมกันอ๋อพิกักลับจำทางกลับบ้านไม่ได้ไม่แล้วออ่าทุกคนมา เดี๋ยวผมจะทุบตรงนี้มาประมาณสักอ่าอันนี้พี่เลจะสร้างให้มันลอยเลยนะแล้วก็จะต่อขึ้นมาให้เดี๋ยวเราก็จะต่อขึ้นมาให้เขาเท่ากันนะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่บล็อกน่าจะประมาณกี่บล็อกไปอันนี้อันนี้เท่าไหร่ไหอันนี้สใช่ไหมอันนี้หนึ่งละ2 3 4สาแล้วก็ต่อขึ้นไปประมาณสัก3บล็อกเลี้ยวหนึ่งสบล็อกเลี้ยวหนึ่งโอ้โหกูนี่สร้างเป๊ะมากแล้วก็อ่ะ สร้างมาอย่างนี้อ่านี่ก็ขึ้นมาให้มันเท่ากันทุกคนโอเคเท่ากันไหมเท่ากันโอเคเรียบร้อยแล้วก็สองสามสองก็สองสามแล้วก็สองโอเคถูกใช่ไหมสองสามสองเดี๋ยนะขอดูก่อนว่ามันถูกหรือเปล่าเราต้องมาเช็คให้มันแน่ใจโอเคสองสามสองแล้วก็สร้างกันมานี้สอง ข้างล่างให้มันโตกับตัวนี้2แล้วก็ยาวให้เท่ากันโอเคเอกระเป๋าอมอลอัดนี่มันก็เป็นสีตามตัวมันเลยปะใช่ไหมใช่คุยใครเนี่ยโอ้ยไอยังคุณถามคนเคยเล่นคนเคยเล่นมันยังไม่ตอบกูอะทุกคนเอากูบอกก็เมนดูโอ้โตไอยังมึงมึงมั่นใจเนี่ยดิเวลามึงพูดอนะไรเนี่ยอันนี้ใส่ไปไมผมต้องบอกตรงต้องเซฟแน่ไม่งั้นโด,โดนเด็กด่าเอาเด็กด่าว่าอะไร ไอ้เฮียยังไม่รู้เรื่องเสียกอย่าพูดมึงก็พูดไปเถอะมึงโดนด่าจนชินแล้วยังกลัวตำหาเลยเด็กด่าผมผมเห็นแรงวะเอ่อเดี๋ยวเดี๋วเดี๋ยวอจุดหมายของนักเอ่ออ๋อมึงแค่สำรวจเนเธอร์เฉยเอหมือนแบบสำรวจเนเธอร์เยอะอะไรประมาณเนี้ยโอเคทุกคนเราจะลําจะสร้างสีเหลืองขึ้นมานะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน คืออันนี้พี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าที่ผมสร้างสีเหลืองก,งก,กับกกกสีแดงนี่ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะคือที่กูสร้างเหลืองกับแดงนี่ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะไม่เกี่ยวนะกูไม่ได้จะทาให้เกิดการทะเลาะนะโอเคเดี๋ยวในอนาคตเราค่อยเพิ่มสีไงสีน้ําเงินเอาเปทุกคนก็ไดในคลิปนี้นะผมเดวิวก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันพาร์ทนี้เราก็ได้เป็น เจ้าพึ่งน้อยนะครับผมไปหนึ่งตัวแล้วก็ได้ตัวอมองอัสไปหนึ่งตัวซึ่งพึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราสร้างไงเนาะข้างหน้าเนี่ยพี่ก็สร้างมาประมาณสักประมาณ7บล็อกนั่นข้างอันเนี้ยเราก็สร้างมาประมาณสัก1 2 3 4 5 6 6, 6บล็อกส่วนความสูงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ7บล็อกเหมือนกันเนาะก็ประมาณนี้ละกันเนาะเรียบร้อยสำหรับพึ่งของเราเราก็จะได้มีพึ่งเดี๋ยวพาร์ทหน้าเราจะมาเริ่มสอนการสร้างบ้านทีลหลังก็ คอมเมนต์ไว้หน่อยว่าอยากให้สร้างเป็นบ้านแบบโมเดลหรือว่าเป็นบ้านแบบยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไปได้นะเดี๋ยวจะไปหาวิธีการสร้างให้แต่ผมก็น่าจะสร้างแบบแบบแนวอย่างนี้แหละแต่ผมอยากสร้างแนวโมเดลนะเออโมเดลก็สวยเหมือนกันแต่ว่าผมขี้เกียจมานั่งขุดบล็อกนี่แหละมันลำบากโอเคทุกคนเจ้าไปคิดมากคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผมอะไรเนี่ยป้อมประกาศอ๋อมึงเจอป้อมประกาศเหรออ่กูคุยกับใครเนี่ย